เสี้ยวโดยเฉพาะข้าเขียนโคลงกลอนเสร็จแล้วเชิญใต้เท้าตรวจสอบ เยี่ยม <laughs> ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เป็นกลอนที่วิเศษ เป็นกลอนที่ใช้ภาษางดงามไร้ที่ติ ถ้อยคำรุนแรงแฝงอำนาจ แต่ งดงามยิ่งนัก สื่อถึงทัพที่แข็งแกร่งที่เปี่ยมไปด้วยแสนยานุภาพ ยอดเยี่ยม <laughs> ใต้เท้ากล่าวเกินไปแล้วเรื่องของกวีและการทหาร ไม่มีใครเทียบท่านได้เลย ท่านตันหลิม ทำไม ไม่ตั้งชื่อกลอนอ๋อ เรียนใต้เท้าข้าตั้งใจให้เป็นเช่นนั้นข้าคิดว่าจะเป็นการเหมาะสมกว่าหากท่านเป็นผู้ตั้งชื่อกลอนบทนี้เอง <laughs> ข้า ทำเช่นนั้นไม่ได้หรอก <laughs> ท่านตันหลิม กลอนนี้ เป็นฝีมือการเขียนของท่าน เช่นนั้น ท่านต้องเป็นผู้ตั้งชื่อให้มันข้า รับทราบ อืม เช่นนั้น ชื่อกลอนพิชัยสงครามแต่เท้าคิดว่ายังไงบ้าง กลอนพิชัยสงคราม อืม กลอนนี้มีเพื่อชื่นชมทัพของเรา และประกาศถึงชัยชนะที่มีต่ออูหวนอืม กลอนพิชัยสงคราม ยอดเยี่ยม ขอบคุณใต้เท้า
อืมใช่เลยแต่งกลอนได้ยอดเยี่ยมมาก
อืม
ชื่อบทกลอนเนี่ยยิ่งเล้าใหญ่
โอ้อืมโอ้ อืม <laughs> ท่านตันหลิม มา ขอบคุณใต้เท้า ทุกท่าน กลอนบทนี้จะถูกส่งต่อให้ลูกหลานต่อไป มา ดื่มฉลอง ให้กับกลอนบทนี้ ขอบคุณใต้เท้า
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 อืมแต่ตะหลิมดื่ม เชิญใต้เท้า <laughs> เยี่ยม <laughs>
คุณชายใหญ่ คุณชายใหญ่ อดทนก่อนขอรับ
อดทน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  เจ้าก็เห็นแล้วสิ่งที่ท่านพ่อทำกับข้าวันนี้ทำให้ข้าหมดความอดทน ข้าคิดว่าข้าคงต้องกลับเงียบกุน
คุณชายใหญ่ไม่ได้ขอรับ ครั้งนี้คุณชายใหญ่สามารถกำจัดโกกันและชนะศึกอูหวนถึงแม้ว่าใต้เท้าจะไม่ได้ชื่นชมท่านและแสดงความเย็นชากับท่านต่อหน้าทุกคนในห้องโถงนั่นแต่ข้าน้อยก็ดูออกว่าในสายตาของใต้เท้าก็ยังชื่นชมในความสำเร็จของท่านอยู่นะครับ
ชื่นชมเหรอ มีประโยชน์อะไร
เออ
ข้ากำจัดโกกันได้ ท่านพ่อทำเหมือนข้าไม่มีตัวตนข้ากับนายพลเตียวอยู่สู้ด้วยกันล่อศัตรูไปเป๊กลงศาลจนได้ชัยชนะกลับมาท่านพ่อกลับชื่นชมแค่นายพลเตียวกับพวกนายพลคนอื่นๆไม่พูดถึงข้าเลยสักคำเดียว แล้วก็ค่ายทหารแห่งนี้เนี่ยทำให้ข้ารู้สึกเหมือนถูกกักบริเวณ จะให้กลับเมืองเย่หรือกูอานก็ไม่บอก หากไม่มีเรื่องสำคัญ ก็คงไม่คิดจะเรียกข้า ข้าเบื่อที่จะต้องอยู่ที่นี่ไปวันๆแบบนี้และจะให้ข้าอดทนอีกเหรอ
คุณชายใหญ่คุณชายใหญ่ ใต้เท้ากำลังทดสอบท่านอยู่ขอรับตอนที่อยู่เงียบกุนคุณชายได้เล่าเรื่องต่างๆให้ข้าฟังข้าเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้ว คุณชายใหญ่กับใต้เท้ามีนิสัยคล้ายคลึงกันจึงง่ายที่จะเกิดความขัดแย้งในเมื่อข้าน้อยได้มารับใช้ท่านแล้วก็ต้องให้คำแนะนำท่าน รอยรั่วเล็กๆเรือใหญ่ก็จมได้ คุณชายใหญ่ โปรดไตร่ตรอง